สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมนะจ๊ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางนะจ๊ะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างนะคะยายไพกะสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะขอให้ FC ยายไพทุกท่านรวมถึงยายไพด้วยนะจ๊ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆต้อนรับปีใหม่ปี67ปีใหม่ไทยนะคะเนาะขอให้มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องมีความสุขหลายๆสุขุสุขคนนะคะพี่น้องไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะแนวทางนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดคู่ท้ายบนนะจ๊ะ2ตัวบนเนาะค่ะสำหรับแนวทางเอ็ดกับตันเนาะพี่น้องเนาะ63 65 03และ05พี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดตามเพื่อนใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนถามหาหลายสำหรับแนวทางเอ็ดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์จะให้กะขอบคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเอ็ดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่า3ตัวมีอยู่ที่573 378 379เนาะค่ะเนาะ2ตัวอยู่ที่73 78 79 35 38และ39สำหรับใบฟ้าอาจารย์ก่อนกาฬสินธุ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มรวม2ตัวล่างแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะ1กับ2มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยไทยแอดไทยไทยแนวทางล่างบ่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่แล้ว3ตัวเทิงแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้น534นะคะพี่น้อง3ตัวเพิ่นมี34ตัวเดียวแขนๆเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า534 734 634 834 234และ934เม็ดเดียว34 35เป็นตัวรองนะคะพี่น้องนกห่องดีเพิ่นมักห่องย่ำจะไปอ่านคลิปเพิ่นอยากออกเสียงนำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามาครบเพิ่นจับ3ตัวให้เนาะเพิ่นมี2ตัวบน3ตัวบนชุดเน้น296 297 396และ397ส่วนชุดรองพี่น้องแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะคู่2ตัวเทิงมี26 27 36และ37นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้มาเบิ่งค่ะเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้เด่น7 0 9 7 9 7และ07ส่วน017 096 7 671 860 680เนาะพี่น้องเป็นแนวทางตัวร่องเนาะจ้ะข้างล่างเด่น7 3 7 7 1และ72กันบนล่าง39 57 61 69และ87มาครบบน01679นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลล่างแบบปักหลักเน้นๆว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะดับข้างล่างอยู่ที่ดับ4นะคะเพื่อนให้มาแอดชายกูลบอกว่า85 86 81 35 36 31 75 76และ71กัน32สำหรับแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนหน่วยบนแนวทางของแอดทอนตำราพารวยหน่วยบนปักหลักอยู่ที่7เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหา7ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดชายกุลเนาะแอดทอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดทอนตำราพารวยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนล่างสำหรับไม่ใช่10หน่วยบนล่างสำหรับแนวทางของผู้ใดกับพี่น้องคนไทยหัวใจสิงเนาะจำชื่อเพิ่นก็สิบ่ได้เพิ่นบ่มีชื่อมากก็เลยต้องใส่ความจำเนาะพี่น้องงวดที่แล้ว10หน่วยบนล่างเพิ่นให้มา7กับ9มา9มาหลัก10ล่างนะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้อง2กับ4นะคะพี่น้องค่ะ2กับ4มาได้บนล่างมาได้10หน่วยบนล่างเนาะค่ะสำหรับคนไทยหัวใจสิงเนาะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน หนุ่มขอนแก่นนะคะพี่น้องหนุ่มขอนแก่นหรือว่าน้องเฟ่นี่ล่ะฮ้อนบ่พี่น้องก็ได้ยินเสียงพัดลมแน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อชุดเต็มสูตรใหม่งวดที่แล้วเข้า81งวดนี้พี่น้องเอาให้แคปหน้าจอคู่งวดที่แล้วนะคะให้ไพ่บ่อ่านให้เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางชุดเต็มบนนะคะสำหรับแนวทางหนุ่มขอนแก่นเนาะ มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นตัวนั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะพี่น้อง มักตัวใดก็ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวด่ายายไพ่เด้อ อย่าฟ้าวด่ายายไพ่เด้อพี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์ไก่แก้ววสันคนขอมาหลายเด้อพี่น้องเด่นบน9 5 9นะคะพี่น้อง1 9 7 9 8 9 3 5 9ตัวเน้นเนาะแล้วกับ389ตัวรองระวัง789นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางของเพิ่นคนก็ขอมาหลายเด้มักกับพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ เพิ่นเน้น 34 38 และ 64 ล่างตรงนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มคนหนุ่มโคราชเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนล่างว่าสั่นมี 03 34 53 73 นะคะ 05 56 57 95 33 55สำหรับแนวทางหนุ่มโคราชเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนิวตัน บอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่ 6391นะจ๊ะ90 92 94 96 97 และ 98 93 391 91 93 กับ 31 ถ้าเบิ้ลกะ33 กับโอ้ย99 กับ 11 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีเนาะค่ะ เด่น 3 กับ5บนเด่น 8 ล่าง เน้น 83 กับ 86 นะจ๊ะ 3 ตัว 5 3 0 5 3 5 7 3 0 58 48 80 เป็นตัวรองนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง ถ้าเดินต่อหนูว่าคงจะดีเนาะว่าสั้นแต้มร่วม2ตัวบนนะคะ แต้มรวม2ตัวบนนะคะสำหรับแนวทางของแอดหนูนามเนาะ2ตัวเทิงงวดที่แล้วแต้มรวมอยู่ที่9เนาะค่ะ8บวก1ได้9เนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้บอกว่า4 7 8ผู้ใดบ่มักแต้มรวม ผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคนเกือบหมื่นคนในช่องนี้เพิ่นกะมีต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งมักนะคะสำหรับแต้มร่วมของแอดหนูน้ำสมายนะคะหรือว่าแอดหนูน้ำทิพย์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแต้มร่วม2ตัวเทิงเพิ่นนะจ๊ะงวดที่แล้วเขาแต้มเก่างวดนี้4 7 8ตัวใดจะมาแต้มรวม2ตัวเทิงเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบ2ตัวมาได้บนล่างแอดเรนโบงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะงวดนี้มีเมืองขยายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง67 64 63 65 74 73 75 43 45 และ 35 2โตมาได้บนล่างสำหรับแนวทางของแอดเรนโบงวดนี้นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องเด่นบนล่างคือ8นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเน้น58กับ68นะจ๊ะ3ตัว168 158นะคะพี่น้องพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า พันข้าวเหนียวเนาะปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดพันข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเดินขอให้เดินต่อเนาะว่าซันเพิ่นว่า10หน่วยบนงวดที่แล้วเข้า1มาหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้6กับ0พันข้าวเหนียวบอกว่าตัวใดจะมาสำหรับ6กับ0มาแห้งทั้ง2ตัวคู่กันเลยนะคะสำหรับแนวทางทึ่ง10หน่วยบนเนาะจ้ะ กาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า